น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ กับครูลี่ภาษาไทย ในชั่วโมงวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้นะคะ แล้วก็เนื้อหาสาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนเช่นเคย ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ การเขียนจดหมายหรือการจากหน้าซองนะคะ กลับมามีบทบาทและก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการค้าขายออนไลน์ และก็มีการส่งสินค้านะคะ ผ่านระบบไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้คุณครูเลยนำเรื่องนี้นะคะ กลับมาให้พวกเรานะคะได้ทบทวนและได้ลงมือเขียน และก็รู้จักวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ วันนี้เราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการเขียนสื่อสารกัน ซึ่งจะมีเนื้อหาเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะได้บอกเล่าเรื่องราวที่ต้องการแจ้ง หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ และแทนความรู้สึกในหลายๆโอกาสได้ดีกว่าการพูดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประเภทจดหมายส่วนตัวกันค่ะ ประเภทที่1นะคะ จดหมายขอโทษ จดหมายขอโทษเนี่ยจะเป็นการชี้แจงข้อผิดพลาดของผู้เขียนนะคะ เช่น ได้แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ การผิดนัด ความเสียใจ หรือในการกระทำที่ผิดพลาด โดยเราเนี่ยจะใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เขียนตามความเป็นจริง และมีความสำนึกผิดค่ะ 2. จดหมายแสดงความยินดีนะคะ เราเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ผู้รับจดหมายเนี่ยประสบโชคดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ได้บุตรคนใหม่ ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าได้รับรางวัลนะคะ ต่อไปค่ะ จดหมายแสดงความเห็นใจ จะเป็นจดหมายที่แสดงความเห็นใจต่อผู้อื่นที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การอุบัติเหตุ การถึงแก่กรรมของค ในครอบครัว โดยเราเนี่ยสามารถเสนอความช่วยเหลือเท่าที่สามารถจะทำได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จดหมายแสดงความขอบคุณค่ะ เป็นจดหมายที่แสดงความขอบคุณที่ผู้เขียนเนี่ยได้รับน้ำใจนะคะ เช่น ความช่วยเหลือจากการได้รับสิ่งของ การได้รับ อาหารคำแนะนำหรือนอกจากถ้อยคำขอบคุณแล้วนะคะ ยังสามารถแสดงความพอใจซาบซึ้งในมิตรจิต หรือน้ำใจที่ได้รับด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการเขียนจดหมายส่วนตัวกันค่ะ 1นะคะ เราจะเขียนถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ 2. บอกจุดประสงค์ชัดเจน เนื้อหาครบถ้วนและอ่านเข้าใจง่ายค่ะ 3. ใช้สำนวนภาษาถูกต้อง เหมาะแก่บุคคลและกาลเทศะ 4. เขียนตัวบรรจง สะอาด ไม่มีรอยลบหรือขีดฆ่านะคะ 5. ใช้กระดาษเขียนจดหมายและซองเหมาะแก่ผู้รับค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบของคำขึ้นต้น คำลงท้ายและคำเรียกแทนบุคคลนะคะ ครูมีตารางมาให้นะคะว่าเวลาเราเนี่ยจะเขียนจดหมายไปถึงใครเนี่ยเราจะมีคำขึ้นต้นและคำลงท้าย หรือคำเรียกแทนบุคคลอย่างไรนะคะ เรามาดู ผู้รับคนแรกเลยนะคะ ก็คือพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะคำขึ้นต้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้คำว่ากราบเท้า จุดๆๆเนี่ยเราสามารถใส่ชื่อคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ แล้วต่อด้วยคำว่าที่เคารพอย่างสูง สรรพนามนะคะ เวลาเราเนี่ยเป็นผู้เขียนนะคะ เราอาจจะเรียกแทนตัวเองว่า ลูก หนู ผม หรือว่าชื่อเล่นของเราก็ได้นะคะ ส่วนผู้รับเนี่ย ถ้าเป็นคุณพ่อ เราก็จะเรียกว่าคุณพ่อหรือว่าพ่อ เรียกคุณแม่หรือแม่เฉยๆก็ได้นะคะ เป็นคุณตาหรือคุณยาย คุณปู่ คุณย่า แล้วก็อีกหลายๆชื่อนะคะ เมื่อเราเขียนจดหมายเสร็จแล้วเนี่ยคำลงท้ายเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยว่า ด้วยความเคารพรักอย่างสูงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ผู้รับที่เป็นพี่บ้างนะคะคำขึ้นต้นเนี่ยก็จะขึ้นว่าเรียนคุณพี่ที่เคารพ สรรพนามผู้เขียนนะคะ เราจะแทนตัวเองว่าน้อง ผม หนู หรือว่าชื่อเล่นของเรานะคะ ส่วนสรรพนามของผู้รับนะคะ เราจะเรียกว่าคุณพี่นะคะคำลงท้ายจะเขียนด้วยความเคารพหรือด้วยความเคารพรักนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูผู้รับที่เป็นน้องนะคะคำขึ้นต้นเนี่ยเราก็จะขึ้นว่าจุดๆน้องรัก จุดๆเนี่ยเราอาจจะใส่ชื่อเล่นของน้องได้นะคะ หรือจุดๆที่รักนะคะสรรพนามแทนผู้เขียนก็จะใช้คำว่าฉัน หรือว่าพี่ค่ะ ผู้รับนะคะสรรพนามก็คือเธอและน้องนะคะ เมื่อเราเขียนจดหมายจบแล้วนะคะคำลงท้ายก็จะเขียนว่าด้วยความรัก ด้วยความรักยิ่ง หรือว่ารักรักและคิดถึงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้คำว่ารักและคิดถึง ต่อไปค่ะเรามาดูผู้รับที่เป็นเพื่อนนะคะ นี่ก็จะมีความสนิทสนมกันหน่อยนะคะ จุดๆเพื่อนรักนะคะ คือคำขึ้นต้นเนี่ย จุดๆคือใส่ชื่อเพื่อนของเราไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเพื่อนรักสรรพนามผ นะคะผู้รับก็จะเขียนแทนด้วยเธอคำลงท้ายนะคะก็จะใช้คำว่ารักและคิดถึงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบการเขียนจดหมายส่วนตัวกันนะคะรูปแบบการเขียนจดหมายเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่6ข้อนะคะข้อที่1ก็คือที่อยู่นะคะจะให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะโดยจะเขียนอยู่ขวามือมุมบนสุดนะคะโดยเราจะเขียนที่อยู่ของผู้เขียนนะคะอย่างละเอียดค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะองค์ประกอบแรกของมันก็คือมีบ้านเลขที่ มีหมู่มีตำบลอำเภอจังหวัดและรหัสไปรษณีย์นะคะซึ่งเป็น สำคัญมากนะคะในการที่เราจะส่งจดหมายแต่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะคะเราอาจจะไม่ได้ใช้ตำบลแต่เราจะเปลี่ยนเป็นแขวงนะคะส่วนอำเภอเราจะเปลี่ยนเป็นเขตนะคะแล้วเราก็ควรระบุรหัสไปรษณีย์ที่ถูกต้องนะคะเพื่อ เป็นประโยชน์และง่ายต่อการจัดส่งจดหมายนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูรูปแบบข้อที่2กันนะคะวันเดือนปีนะคะเราจะเขียนอยู่ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเราจะเขียนวันที่ ที่เราเขียนจดหมายนะคะวันเดือนและก็ปีนะคะโดยเราจะใช้วันที่เนี่ย เต็มนะคะวันที่14เดือนตุลาคม 2554ดังตัวอย่างนี้นะคะเราจะไม่เขียนว่าตจุดคจุดนะคะเราจะใช้เดือนตุลาคมที่เป็นเดือนคำเต็มนะคะข้อที่3คำขึ้นต้นนะคะให้เว้นจากขอบกระดาษด้านซ้ายมือนะคะเข้ามา1นิ้วนะคะ4เนื้อความนะคะให้เขียนเป็นย่อหน้าตามใจความสำคัญของจดหมายนะคะถ้าเรามีใจความสำคัญจดหมายที่อยากจะบอกถึงเนี่ยหลายใจความสำคัญเราก็ให้เขียนแบ่งเป็นหลายๆย่อหน้าได้ค่ะข้อที่5คำลงท้ายนะคะให้เขียนตรงกับวันที่นะคะ6ชื่อผู้เขียนให้เขียนตรงกับที่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบนะคะของกระดาษกันเป็นยังไงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบการเขียนจดหมายกันนะคะ สมมุติว่านี่นะคะคือกระดาษ A4 ค่ะให้เราเนี่ยแบ่งครึ่งก่อนเลยค่ะพอเราแบ่งครึ่งแล้วใช่ไหมคะเราจะได้เส้นกึ่งกลางนะคะซึ่งเป็นรอยพับที่เราทำไว้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยค่ะเราควรที่จะแบ่งกระดาษก่อนนะคะด้านซ้ายเนี่ยเราก็วัดเข้าไปสัก1นิ้วค่ะส่วนด้านขวาเนี่ยเราก็วัดเข้าไป1เซนติเมตรนะคะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะจากนั้นเราจะเริ่มเขียนที่อยู่ก่อนเลยนะคะที่อยู่ก็คือที่อยู่ของผู้ส่งนั่นเองค่ะบ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะคะหรือว่า ในเมืองหน่อยเราก็จะเปลี่ยนจากตำบลให้กลายเป็นแขวง และอำเภอให้กลายเป็นเขตนะคะ2ค่ะเราจะมาเขียนวันที่กันวันที่นะคะเราเขียนจดหมายวันไหนแล้วก็ให้ใช้วันที่วันนั้นนะคะวันเดือนแล้วก็ปีพศนะคะ ต่อไปค่ะคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นเนี่ยสมมุติว่าเราเขียนไปถึงเพื่อนใช่ไหมคะเราก็จะใส่ชื่อเล่นของเพื่อนแล้วก็บอกว่า อย่างเช่นเพื่อนชื่อแก้วนะคะแก้วเพื่อนรัก นี่คือคำขึ้นต้นนะคะจากนั้นเราจะมาเขียนเนื้อความของจดหมายกันค่ะเนื้อความของจดหมายเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นหลายย่อหน้าได้นะคะถ้าเรามีใจความสำคัญที่อยากจะเล่าถึงเพื่อนอยากจะแสดงความยินดีหรือว่าขอโทษได้นะคะ ต่อค่ะเราจะมา เขียนคำลงท้ายค่ะคำลงท้าย เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะว่าเราเขียนจดหมายถึงเพื่อนใช่ไหมคะคำลงท้ายก็ต้องใช้ให้ถูกกับบุคคลด้วย โดยลงท้ายว่ารักและคิดถึงนะคะ จากนั้นก็ใส่ชื่อผู้เขียนลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายนะคะ เพื่อแสดงความยินดีนะคะได้สังเกตไหมคะว่าส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็เขียนที่อยู่ใช่ไหมคะ มีบ้านเลขที่ มีหมู่ มีตำบล อำเภอ จังหวัดพร้อมเลย เหมือนที่ครูให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้นะคะสองนะคะ ก็เขียนวันที่ค่ะ เห็นไหมคะ วันที่จะอยู่ตรงกึ่งกลางเป๊ะเลยค่ะ ก็คือวันที่ 20 มีนาคม 2555 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูส่วนที่ 3 ก็คือคำขึ้นต้น ถ้าเราเขียนถึงเพื่อนบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้ใส่ชื่อเล่นของเพื่อนแล้วตามด้วยเพื่อนรัก เหมือนในตัวอย่างก็คือจิ๊บเพื่อนรักนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเนื้อความของจดหมายกันค่ะว่าเขาเขียนตรงหัวข้อเพื่อแสดงความยินดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ฉันทราบข่าวจากญาติๆของเธอว่า เธอสอบชิงทุน เพื่อเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาได้ โดยสอบได้คะแนนเป็นลำดับที่2ของผู้เข้าสอบทั้งหมด ฉันจึงเขียนจดหมายฉบับนี้มาเพื่อแสดงยินดีกับเธอด้วย เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำได้อย่างนี้ เธอเก่งจริงๆนะ จิ๊บ ตอนนี้ฉันกำลังทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ เรียนต่อเหมือนกัน ไม่แน่นะว่าเราอาจได้เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาด้วยกันอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ จริงไหมจ๊ะ สุดท้ายนี้ฉันหวังว่าเธอและครอบครัวคงสบายดีนะจ๊ะ ส่วนฉันสบายดีจ้ะ ตรงนี้นะคะ ข้อความของเขาเนี่ยก็จะมีใจความสำคัญอยู่ 3 ใจความสำคัญนะคะ จึงทำออกมาเป็น 3 ย่อหน้านะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาเขียนคำลงท้าย ถ้าเราเขียนถึงเพื่อนคำลงท้ายก็คือรักและคิดถึง แล้วก็เป็นชื่อลงชื่อของผู้เขียนก็คือส้มโอค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายกันนะคะ เมื่อกี้เรามีเนื้อความของจดหมายแล้วนะคะ อีกส่วนที่สำคัญก็คือการจ่าหน้าซองจดหมายนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีจดหมายแล้วเราก็ต้องไปฝากที่ไปรษณีย์ไทย หรือตอนนี้นะคะ มี ของเอกชนนะคะ เข้ามาหลากหลายบริษัทในการจัดส่งสินค้า หรือว่าจัดส่งจดหมายให้เรานะคะ ได้อย่างสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็น Kerry Express ไม่ว่าจะเป็นแฟลช เป็นนินจาแวนนะคะไปรษณีย์ไทยก็สามารถส่งจดหมายให้เราได้นะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวอย่างการจัดจดหมายซองจดหมายนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ซ้ายมือสุดมุมบนเลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ฝาก สมมติว่าเราเป็นคนเขียนเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ฝากส่งนะคะ ตัวอย่างของเขาก็คือเด็กหญิงสมันตาหงเจริญนี่นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดครบเลยค่ะ บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัด และรหัสไปรษณีย์นะคะ ส่วนที่สองค่ะก็คือชื่อและที่อยู่ผู้รับนะคะ คือส่วนที่อยู่กึ่งกลางเลยค่ะ เราจะเขียนไปให้ใครนะคะ เราก็ ขอชื่อขอที่อยู่เขามานะคะ บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดเหมือนกัน แล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ส่วนมุมบนขวาสุดนะคะ คือที่ผนึกตราไปรษณียากรนะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือสแตมป์นั่นเอง สามารถหาซื้อได้ที่ไปรษ ณีย์ไทยนะคะ หรือบริษัทที่รับจัดส่งจดหมายนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีไปรษณียากรตรงนี้นะคะ แปะ เราก็จะไม่สามารถที่จะส่งจดหมายได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่า ช่วยให้จดหมายเราเนี่ยไปถึงเร็ว แล้วก็สะดวกในการค้นหาชื่อ ค่ะเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปความรู้กันนะคะ การเขียนจดหมายส่วนตัวเนี่ยก็เพื่อใช้สื่อสารกับบิดามารดาญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนได้ค่ะ แล้วเวลาเราเขียนนะคะ ก็ควรที่จะเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสมด้วย เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วย แล้วก็ทำให้สื่อสารเนี่ยประสบความสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายกันไปแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของหลักการรูปแบบและก็วิธีการของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ วันนี้เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้นะคะ จากเนื้อหาในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นแผนผังความคิดลงในสมุดนะคะ ตามประเด็นแล้วก็หัวข้อที่คุณครูได้กำหนดเอาไว้ให้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะสำหรับใครนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในอัลบั้ม แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะ ความรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถจะนำไปต่อยอดนะคะ ในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ในชั่วโมงถัดไป และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย